ดึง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  ร้องเองจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนาะ
ไม่ติดแน่นอน
จริงเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้บูปลอมตัวเป็น Pink Panther แหละเพราะว่าบูเป็นสีชมพู
อ๋ออยากเป็น Pink Panther
ใช่
มาทำอะไรมาแกะกล่องสิวันเนี้ย
ฮะ
มาแกะกล่องมาแกะกล่อง
ป้าใช้งานบูอีกแล้ว
ก็มีอยู่ตัวเดียวไหม
แล้วทำไม
หรือจะให้ซื้อตัวอื่น
ใช้บริการบูก็ได้บูโอเคบูยอม
โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ วันนี้นะ แกะน้อง Dimoo
ดิโม
นะครับ Dimooลูกรักนะ
Weaving Wonders
อะไรนะ Weaving Wonder นะครับ
Weaving Wonders อันนี้เข้าใหม่ล่าสุดเลยนะป้า
ใช่ความหมายล่าสุดเลยแต่ว่า
น้องน่ารัก
เราเพิ่งจะได้มานะครับ นะครับเดี๋ยวแกะเลย
ป้าช้าตลอดอ่ะ เอาออกไปเปิดไปด้านหลัง
12 กล่องนะ คอนี้จะเกี่ยวกับความฝันเนาะ เกี่ยวความฝันแล้วก็ชื่อว่า Weaving Wonder เนี่ย ถ้าแปลเอาง่ายๆก็น่าจะเป็นสานฝันแล้วกัน <laughs> สานฝันให้เป็นจริงประมาณนั้นน่ะนะครับ
โอ้โหป้าคิดได้
มั่วเอานะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยแล้วกันนะครับผม
เรามาเริ่มกันเลยป้า
นะครับ
เอากล่องที่มี secret
โห secret ตัวอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่บูจะเอา secret
อ๋อ secret อันนี้จำได้ คอนี้ที่อยากได้เพราะว่าเป็น secret เป็นเหมือนนางกวักปลา
เดี๋ยวไปหามา
นะมาแล้วเดี๋ยวเราแกะเลย คอนี้นะครับ พิเศษตรงที่ว่ามันจะมี secret
ดาวเยอะเป็นพิเศษ
2ตัวนะ มี secret กับ super secret นะครับ
จริงเหรอป้าทำไมคาซิงลุงท่านพ่อของบูอีกท่านหนึ่งเขาไม่แบบ ไม่ทำให้บูมี secret สองอันบ้างอะไรบ้าง
ก็ต้องไปถามลุงนะ <laughs> ว่าแล้วเราแกะเลยนะครับ อันนี้แกะตูดยากนะครับ เดี๋ยวเราฉีกตรง ด้านบนเลยนะครับ อย่างนี้เลย กล่องแรก ซองแรก นะครับ ตัวแรกออกมาแล้วนะครับ นี่น่ารักเลย ไอ้น้องมีอะไรด้านหลังเนี่ย แกะดู
น้องมีพ็อป
โอ้มีพ็อปด้วย พ็อปสวยๆเลย เหมือนปุยเมฆ แล้วก็มีการ์ดนะครับ
อ๋อ
การ์ดชื่อว่า
floating gardener
Gardener ก็คือชาวสวนเหรอ
Gardener Oh my god
Gardener นะครับ
Gardener
<laughs> นั่นแหละ บ้านๆอย่างนี้แหละ นี่มีก้อนเมฆนะครับ สวยงาม
Floating อะแปลว่าลอย เขาก็เลยให้ฐานมาเจาะหลังให้น้องลอยได้นะ
นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวแรกมา ลอยๆเลย
ดูลอยลอยเป็นคุณชาย
ใช่ มา
อ่ะกล่องที่สอง
กล่องที่2นะครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลย
อะ มาแล
ตัว้ที่สองครับนี่เป็นน้องนอนแล้วก็ถือปากกาเหมือนกำลัง
ว
ละเมออยู่
วาดรูปเหรอป๊า
เหมือนวาดรูปเลยนะ
ถ้าจำไม่ผิด Dream of Painting
มาดูการ์ดกันนะครับ การ์ดมีชื่อว่าDream of Painting ถูกแล้ว นะครับก็ น้องก็กำลังฝัน
น้ องมีสมบัติด้วย
อยู่ว่าแบบ กำลัง เขียนภาพแบบเหมือนจิตรกรอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นจิตรกรน้อย จิตรกรโรคจิต
อ๋อนี่เหมือนเป็นหมวกนะเนี่ย
หมวกเหมือนลี่เลยป้า แต่ว่าป้าใส่ให้มันตรง
อย่างนี้ตรงละอย่างนี้ตรงละ
นั่นไง
อย่างนี้
เอ้ยตอนนี้น้องน่ารักตะมุตะม
น่ารักนะครับอ๋อนี่เหมือนถาดสีแต่เป็นรูปเหมือนก้อนเมฆนะครับเพราะว่า
ี
Dimoo เนี่ยมีหัวเป็นก้อนเมฆ นะน่ารัก
ป้ามูอยากมีหัวเป็นก้อนเมฆบ้าง
อยากวาดบู้จังเลยอ่ะ
ไม่เอาจะหมดหล่อ
เดี๋ยวน้องนอนอยู่
กล่องที่สามมาไวๆ
มากล่องที่สาม ปิ้ง
โอ
เห้มือนเซเลอร์มูนเลย
เซเลอร์มูน Dream of Sailing
Dream of Sailing แปลว่าอ๋อนี่ทำท่าเหมือนพายเรืออยู่ นะครับแล้วก็น้องก็หลับ
ใส่ชุดกะลาสีเหลือง
ใช่ นี่น้องมีที่ปิดตาใช่ไหมคาดอยู่บนหัวอันนี้สวยนะตัวนี้สวยมากเลย
ผ้าปิดตาปะ
นะครับ สีฟ้าฟ้า นะครับDream of Sailing
อ่ะกล่องที่สี่
ปิ้ง
อุ้ยดำๆเลยน้องมืดมาก
ต้องมีอยู่แล้วนะครับ Dimoo เนี่ยเขาจะชอบทำตัวสีผิวเข้มมาหนึ่งตัวอุ้ยนี่ปีกสวยนะเนี่ยเป็นเหมือนนางฟ้าเลย
Butterfly
Butterfly นะครับมีหางมีดาวดาวด้วยเล็กๆด้วยนะครับ ชื่อว่า Butterfly Wizard นะครับเป็น
เป็นพ่อมดผีเสื้อเหรอเนี่ย
พ่อมดผีเสื้อแล้วก็มีน้อง
น้องเหมียว
เพื่อน น้องเพื่อนเขาชื่ออะไรวะตัวนี้
ไม่รู้
นะครับแต่เหมือนจิ้งจอกเหมือน frog อะไรเงี้ยนะแล้วก็มีปีกเล็กๆด้วย ตรงนี้นิดนึง
เขาเป็นคู่กัน
นะครับ นี่ไปตัวหนึ่ง ต่อไป
กล่องที่ห้า
ปิงอุ้ยตัวนี้สวยมากเลย
ตัวอะไรอะ
นะครับ ดูการ์ดดีกว่าดูการ์ด
Moonlight
Moonlight Explorer นะครับ เอ๊ะ ตัวนี้ท่าเดียวกับตัวนี้เลย นี่ท่าเดียวกันเลย เหมือนกับว่าน้องฝันแล้วในฝันน่ะน้องเป็นตัวนี้ จับคู่กันอย่างนี้
จริงเหรอป๊า
นะครับ สวยมากเลย นี่ไง นี่ไง พระจันทร์ตรงหัวนี่ไง เห็นป่ะ นี่ทีมนี้เขาจะเลยกับคู่กันว่าเหมือนสานฝันน่ะ สานความฝัน สานฝันให้บันเทิง <laughs> เห็นไหมดูสิ เหมือนกันเลยบู้ดูสิ
ป๊ามัวตลอดอ่ะ
ดูสิ เห็นเปล่าเนี่ย
ดูอยู่เนี่ยป๊าดูตาบูบูดูอะไรอยู่
แบ็คเดียวกันเลย
ดู
อ่ะงั้นเดี๋ยวตัวที่ลืมตาเราไว้ข้างบน ตัวที่หลับตาเราไว้ข้างล่าง
อ๋อ มันมีความหมายอย่างนี้นี่เอง
นี้ โอเค ต่อไป
ต่อไปตัวที่6
โอ้โห สวยมาก
โอ้แม่เจ้า อลังเวอร์วังมากป๊า
ไหนดูสิโอ้มีดอกไม้2อัน มีการ์ด1ใบ การ์ดชื่อว่า Drawing Spring
อ๋อ คู่กันกับน้องหลับตาตรงนี้นะ
โอ้สวยอ่ะ ตัวนี้สวย สวย สวย นะครับ น้องแบบว่าใส่ผ้ากันเปื้อนเหรอ แล้วก็มีเพื่อนอยู่ข้างหน้านะครับ นี่ เพื่อนน้องชื่ออะไรกันบ้างวันนี้ จำได้แต่น้องวอร์มตัวเดียวเลย ตัวหนอน
ทำไมเขามีดอกไม้ตั้ง2อันอ่ะป๊าเขาใส่มาให้ป๊าเกินป่ะเนี่ย
อีกอันนึง
อ๋อ
อีกอันนึง อ่ะ เขาให้มาเกิน2อัน <laughs> เหมือนกันเป๊ะ นะครับ ก็
เป๊ะเลย
กล่องใครไม่มีก็เสียใจด้วยนะ อยู่นี่2ดอก อ่ะ เราให้บู้แล้วกัน
2 ดอก
บู้ทัดหูได้ไหม บู้เราให้นายนะ
ถ้าถูเหรอ ขอบคุณนะ
อ๋อ เราพูดผิดเราต้องบอกให้เธอนะ
ขอบคุณนะ
มี2อัน อ่ะ อันนี้นะครับ
สวยเลยป้า
สวยเลยใช่ไหม
ดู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 ท่านผู้ชมดูความสวยของผู้ใกล้ๆ
นี่ครับ อันนี้คือคู่กันนะ กับตัวนี้นะครับ นี่
นี่
น้องนอนฝันว่าได้เป็นจิตรกรนะครับ แล้วน้องก็วาดรูปดอกไม้เต็มไปหมดเลย
อ๋อ
โอเค
เพอเจอร์นี่แล้วนะ
เพอเจอร์แต่สวยอะ นี่นะ สวยงามเลย
ดึงดึงดึง
อ่ะ ต่อไป โอ้ สวยอีกแล้ว น้องเป็นคนช่างวาดเนาะ
นึกว่าช่างฝัน
แล้วน้องใส่ชุดมัดไอพิจามัสที่เป็นแบบเหมือนไดโนเสาร์อะ
ใส่ชุดท่านพ่อซิโมโม่เนี่ย
ใช่ไหม มีปีกด้วย
ใช่เหรอป๊า
แล้วก็ <laughs> ใครเอาอะไรไปวาดที่หัวเต็มเลย ตัวนี้สวยมากเลยบู้ มีน้องหมีด้วย
สีชมพูหวานหวาน เหมือนกันเลย
นะครับ นอนหลับไปพร้อมหมีนะ
อันนี้ Dreams of Courage นะ
ความฝันของความกล้าหาญ นี่ฝันว่าตัวเองกล้าหาญนะครับ เดี๋ยวตรงนี้แล้วกัน นะครับ เดี๋ยวต้องมีน้องที่อยู่ในฝัน อันนี้
ทำไมเขาให้ไปแปะลายอยู่ด้านหลังหัว
สงสัยนอนไงนอนนอนนอนหนุนนอน
อ๋อหัวติดหมอน
หัวติดหมอน ต่อไปดูซิน้องจะฝันว่าตัวเองเป็นตัวอะไร
กล่องที่8
กล่องที่8ครับ อุ้ยดอกไม้เบลเลอร์เลย
อ๋อ
ปิงนี่ตัวลอยแน่นอนเลยเนี่ย จัดยากด้วยตัวลอยนะครับเป็นตัวลอยที่จมตลอดเวลา อุ้ย ท่านผู้ชม ได้การ์ดพิเศษ
การ์ด พิเศษที่ป้ารอคอย
โอ้โหนี่แกะมา ต้องมี
ประมาณ800 ล้านกล่อง
มันเวอร์แต่ว่าเอาว่าหลายสิบกล่องอ่ะไม่เคยได้การ์ดพิเศษเลยนะครับ SR การ์ด มีอยู่จริงจ้าการ์ดจะไม่เหมือนตัวอื่นนะเห็นไหมอย่างนี้จะเป็นแบบตัว N ก็คือ normal card นะครับ SR ก็ super rare นะครับ นี่ โอ้โหการ์ดสวยอ่ะนะครับแต่มันจะไม่เข้าพวกกันสิ
นั่นน่ะสิ
ถ้าการ์ดพิเศษเขาก็จะแบบให้ ใส่ซองมานะครับเนี่ยเพิ่งเคยได้มาเป็นครั้งแรก อ้าวยินดีด้วยได้การ์ดพิเศษเดี๋ยวมาดูซิน้องฐานสวยอยู่นะแล้วก็รองเท้านี่ยัง
ฐานคือยังไง
ฐานคือแบบเหมือนเขียวๆไง
เขียวเขียว
ถูกไหมถูก
ลอยลอยเลย
ลอยๆเลยนะครับนี่เป็นความฝันของน้องตัวนี้
อ่ะ
ใช่ไหม
ต่อไป กล่องที่9ของป้า
กล่องที่9นะครับ ตัวที่9ออกมาเป็นอุ้ย
อุ้ย น่ารัก
น่ารักสีชุดนอนสวยมากอ่ะ
ป้าบูอยากมีชุดนอนบ้าง
อยากได้สีนี้เลยนะแบบเอากรมท่าแล้วก็ตัดด้วยสีทองนี้เลย
อันนั้นสีเทานะป้าไม่ใช่กรมท่านะ ป้าดูดีๆนะ สีเทา
มันออกน้ำเงินเข้มๆแบบว่ามนๆอ่ะไหนดูการ์ดนี้
ไม่ใช่เลยป้าสีเทา
การ์ดมีชื่อว่า
Wishful Dreaming
Wishful Dreamer มีฐานด้วยนะฐานเหมือนฐานเวทมนต์เลยอะนะในฝันเนี่ยกำลังฝันว่ากำลังไล่มนต์อยู่เลยแน่ๆนี่อันนี้ตั้งง่ายเลยสบายๆเลย
สบายสบา
เอาตรงไหนดี
ย
ไม่มีละมีแค่นี้
อ่ะ
เราได้น้องที่หลับอยู่5ตัว มาดูซิ ตัวนี้จะเป็นตัวที่อยู่ในความฝันหรือเปล่า เปิดออกมาดูเป็น
เป็น อุ๊ยป้า
ปิงน้องหลับจ้านี่ถ้าเกิดน้องหลับ6ตัวครบแล้วนะ
น้องหลับ อันนี้
Dream with a butterfly อ๋อ butterfly
อ๋ อคู่กัน
ตัวนี้ butterfly นะครับ นี่น้องนอนหมอนสวยเลยนะ สีสวยกว่า ตัวที่ตื่นอยู่อะ
ฝันว่าตัวดำโอ้ตลก
นี่มาคู่กันนี่เป็นไง คือฝันมาแล้วตื่นมาปุ๊บมืดไง
ป้าเพื่อน Dimoo ยังหลับด้วยเลยอะ
ใช่ดอกทั้งคู่เลย
อ่ะต่อไปป้ากล่องที่11
กล่องที่11จ้า ออกมาเป็นอุ้ยนี่ไง
โอ้ ป้าป๊อปคอร์นเต็มหัวเลย
น้องเป็นดาวหัวดาวหัวดาว
ป๊อปคอร์น
น่ารักจังเลยอ่ะ เนี่ยชุดเดียวกับชุดนอนตัวนี้แหละ ไหนดูซิมีพ็อปอะไรบ้างโอ้โห
โอ้สมบัติน้องเยอะมาก
โอ้โหสมบัติเพียบเลย คุณแม่บู้ช่วยแกะหน่อย ของเพียบเลยระหว่างนี้เรามาดูการ์ดกันดีกว่า การ์ดมีชื่อว่า Star Catcher นะครับก็เหมือนตักดาวเก็บดาวนะครับนะถ้าภาษาวัยรุ่นก็ดึงดาว ดึงดาว โอ้โหดาวเต็มหัวเลยอ่ะ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันน้องสองตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีฐานนะครับเพราะว่าน้องเดินอยู่บน ก้อนเมฆนะเพราะน้องไปสอยดาวมา
อุ๊ยดอกไม้ร่วงปะ มีดาวอยู่ในสวิงด้วย
ชอบคู่นี้มาก นะครับน่ารักมาก เนี่ยน่ารักเนาะ
น่ารัก ปูเป็นแฟนกับ Dimoo ดีไหมป๊า
ก็ได้นะก็ได้อยู่นะ
ป๊าอนุญาตใช่ไหม
มอลลี่เขาจองแล้วป่ะ
ไม่ให้ตัวสุดท้าย
ออกมาเป็น
Bear Guardian
มังกรพ่นไฟ แหว สีเหมือนบู้เลยอ่ะไหนดูการ์ดสิ นี่ฮะ การ์ดสวยงามสีสวยด้วย นะครับ Bear Guardian ผู้พิทักษ์น้องหมี
ผู้พิทักษ์น้องหมี
หาดาบให้น้องหมีเขาก่อน
ต้องถือดาบนะ
นี่ นี่ น้องหมีเนี่ยไม่หลับตาอยู่แล้วนะเปิดตา แต่ว่า จากดินสอที่ถืออยู่เนี่ยกลายเป็นดาบนะครับนี่แล้วก็น้องหมีนะมีชีวิตด้วยนะครับก็มาหลบอยู่ใต้ผ้าคลุมปุยเมฆ
ดาบไม้
ของน้องโบ้นะ
น้องบู้เหรอ
น้อง Dimoo
<laughs> พูดผิด <laughs>
ฆ่ามันชิงชิง
ชอบใช้ความรุนแรงเด็กอายุต่ำกว่า18ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับก็ครบแล้วนะครับ12ตัว secret ไม่แตกไหนบู้อย่าบัง บู้นอนแถวๆนี้ได้ไหม
ท่านผู้ชม พอรักลูกไม่เท่ากันมีอยู่จริง
นะครับ นี่ครบแล้วนะครับทั้ง12ตัวชอบตัวไหนกันบ้าง
บูว่า
อันไหนอันดับหนึ่ง
บูชอบคู่นี้
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
ใช่ ป้ามือยังบังหน้าบูเลย
นี่นะครับ
ป้าจะไม่รักบู กินไปแล้วนะ
คู่แรกนะวันนี้เราจัดกันเป็นคู่นะคู่แรกนะครับยกให้ตัวนี้เลยครับนี่น้อง Star Catcher นะครับกับ ความฝันของอะไรเนี่ยการอวยพรประมาณนี้นะครับคือสีเขาสวยอะ แล้วก็มีกิมมิคเป็นดาวนี่อุ๊ยอันนี้อะไรอะ ตั้งใจใช่ไหม อ๋อเป็นเหมือน
ลูกโป่
ลูกโป่งแหมตกใจนึกว่าเป็นรอย
ง
นะครับนี่อันนี้สวยจริงยกให้เป็น number one อ่ะต่อไปอ่ะ number two อ่ะ
ป้าคู่ที่สองคู่นี้ ป้าจริงๆน้องตัวข้างบนต้องถือขนนกด้วยนะ
นี่เหรอนี่เหรอเนี่ย
ป้าเห็นการ์ดไหมป้าเอาพับออกมาหมดเปล่า
ชี้เป่งแล้ว เดี๋ยวไปหาก่อน นะครับก็ไปใส่ขนนกให้น้องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่น้องมีใบพายแล้วนะ เนี่ยขนนกที่
บูไม่มีที่จะอยู่
อย่างนี้ขยับมานะครับขนนกที่น้องนอน เหมือนขนเป็ดอะที่นอนอยู่นะมันฟุ้งมาก็กลายเป็นขนนกเป็นใบพายให้น้องนะครับ
พายเรือ
น่ารัก เป็นตัวที่สองนะครับคู่ที่สองที่รู้สึกว่าชอบนะ โอเคอ่ะ
ต่อไปคู่ที่สาม
มาลบๆนี้
คู่ที่สามบู ให้
บูให้หรือฟ้าให้
สีชมพู
สีชมพูใช่ครับน่ารักมากๆเลย คู่นี้คู่ Dream of
คู่หูคู่หา
<laughs> Dream of Courage นะครับนี่ความฝันของความกล้าหาญนะครับนี่ นะครับน้องหมีที่
ในฝันก็เลยกล้าเลย
ใช่ใช่
ชูดาบเลย
ใช่น้องหมีนะครับจากที่ในฝันจากที่แบบของจริงเนี่ยไม่ขยับนะครับพอในฝันปุ๊บก็ เดินได้นะครับมาแอบอยู่หลังน้อง Dimoo นะ
แล้วก็โดน Dimoo ตดใส่
ตดที่ไหนเหล่านี้เขามีผ้าคลุม
นั่นแหละกลิ่นอบอวนเลยป๊า
เป็นผ้าคลุมแบบว่าความฝันนะครับ เป็นผ้าคลุมที่ เป็นเหมือนลายปุยเมฆนะแล้วก็หมวกเนี่ยเป็นเหมือนมังกรนะครับสวยสวยสวยชอบนะครับ ก็ทั้ง3คู่นะครับที่ชอบที่สุดจริงๆอันอื่นก็สวยนะอันนี้ก็ชอบนะครับลายก็สวย
ท่านผู้ชมบุไม่มีที่จะอยู่เลย
สรุปแล้วคอนี้นะครับไปซื้อเลยน่ารักทุกตัว
ไปซื้อเลยไปซื้อเลย
น่ารักทุกตัว ออกเรือไป
ล่องเรือออกเรือไป ออกเรือไป
ไม่มีที่อยู่มัน
ฟังนะเธอ ตะดันตะดัน
ครบครบครบ
ตะดึงตะดึง
เป็นอะไรพูดเป็นอะไร
เป็นพิงแพนเตอร์ตะดึงตะดึง
เรียกร้องความสนใจใช่ไหม
ตะดึง ตะดึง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  ตะดึงตะดึง ตะดึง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 
ไปพอแล้วไปเลิกเล่น
จะไปแล้วเหรอป๊า
ใช่จะไปแล้ว
ทำหน้าที่พิธีกรก่อน
อ่ะก็
กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้บูด้วยนะคะแล้วคราวหน้าบูจะมาแกะกล่องอะไรรอติดตามนะ บูไปละสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ